สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้ขนมวุ้นก็จะไปเก็บข้าวที่ตากไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ข้าวดอที่เฮาเกี่ยวไปก็ประมาณ 2 ไร่กว่าเนาะ ก็มีหม่องติดเถียงเนาะ สองงาน แล้วก็งานข้างเทิงอีกงานหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณ 2 ไร่กว่าเนาะ ขนมวุ้นก็จะพาไปเบิ่งเนาะว่าเฮาจะได้ข้าวจักกระสอบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตากข้าว ข้าวก็ต้องเก็บก่อนเนาะ เพราะว่าย้านฝนมันตกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะไปฟ้าวเก็บเนาะ เพราะว่าคันเฮาเก็บช้าเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โฟกัสไปเร็ว
ตอนนี้เฮาก็ได้เปลี่ยนเอารถอีแต๊กแต๊กไปเก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเป็นรถไถแทนเนาะ
หมวกก่อนได้ไหม ร้อน
ใส่หมวกก่อน มาใส่หมวกก่อนเร็ว
ว้าย เฮียนี่ เฮียนี่
ตอนนี้ผู้ช่วยน้อยเฮาก็ได้เริ่มลงมือทำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาถ้าเบิ่งว่างานนี้จะเฮ็ดไปฮอดไสเนาะจ้า สิได้จักสอบบ่น้อมื้อนี้นี่เนาะ
ถอยด้วยกัน ถอยรถแล้ว วันจะเสร็จไหม
ไปไป ผู้ช่วย ผู้ช่วย ไปเร็ว เร็ว
ข้าวเหี่ยวดอก ข้าวเหี่ยวดอก
ความเด็กน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อยากฮู้อยากลองอยากเฮ็ดเนาะ ขนมวุ้นให้เพิ่นมาจับเพิ่นก็บ่จับเนาะ เพิ่นอยากจะเป็นคนตัก เอาเป็นคนเทเองเนาะพี่น้อง จักมื้อใดจะได้เนาะพี่น้องเนาะ หม่องหนึ่งกะกระสอบหนึ่งเนาะ ขนมวุ้นกับน้องโฟกัสพากันเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง
พอแล้ว มันยกบ่ได้ ป้าวุ้นกับโฟกัสได้จักสอบ สอบเดียว เออ จับเป็นหยัง
จับมา จับมานี่
โอ๊ย มันสิตัก มันสิเปิดน้ำตาเนาะ
ขนมวุ้นกับโฟกัสก็พากันวุ่นวายกันอยู่สองคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวก็เปลี่ยนมาเนาะ เปลี่ยนหน้าที่กันสับไปสับมา หนูโฟกัสก็สั่งเก่งเก่งเนาะ เจ้านายตัวจริง
ใจร้าย
มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาทางพี่
ไปหาตู้นี่คุณเอาไว้
เอาไม่เกิน
เฮ้ย หนายังนี่ มานี่ มานี่ เอาซอย มานี่
บอกวิกเอาไปเจือไก่มัน เอาไปเอาหน้าเอาเขามันก่อน ไม่ไก่
บ่ แม่สิพับอันนี้แพก่อน
พับแพ เดี๋ยวขึ้นรถไปทีเดียวเลย
เอาไว้ที่หน้าบ่ได้
โอ้ย บ่ได้ดอก หมูสิพัด ไปที่ไล่ต้น
หนูโฟกัสเพิ่นเป็นโซเฟอร์น้อยอยู่ข้างหน้าแล้วพี่น้อง นั่งอยู่ข้างหน้า แค่หนึ่งอันนะ ยังเหลืออีกตั้งสองอัน ได้ข้าวกี่สอบคะ
ได้อีกสี่ ได้ 29 ครึ่ง
29 ครึ่ง
29
ได้ 29 ครึ่ง ปีที่แล้วเท่าไหร่ แม่ ปีที่แล้วเท่าไหร่
20
20
เขาบอกว่าได้ 20
อิหยัง
ปีที่แล้ว
20
20 ปีนี้ได้ 29 ครึ่ง เก็บต่อกันเด้อ
เดียวได้อยู่ คล้ายๆ น้ำตาล น้ำ
เอาอีกแล้ว มือไม่ถึงอีกแล้ว มือสั้นเหลือเกิน อย่างนี้ต้องจบโฟกัสแล้ว คิดเลย แม่ว่า
ของเขา
ไป คนไป
ตากแดดเดียวเลยบ่ เออ ของมันแห้งแน่อยู่นะ
ของมันแห้งแน่แล้วนะ เพราะว่ามันคาชั่วโมง
โอ้ย
หยัง เอามาติล่ะ เอามา
แค่นี้สอบ
แล้วอยู่บ่
เพราะว่าฝุ่นมันลงโซ่ซ้ำเก่า
เพราะว่ามันหักจากเงินค่าดำเนินงาน เพราะว่าเงินตัวนั้นมันบ่มี 100 ล้าน ถ้าว่าเงินค่าดำเนินงานเอาไป 20 เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์ เงิน 8,000 8,000 แต่ปัญหาเฮา
ค่าน้ำมันรถ น้ำมันหยังบ่ได้
น้ำมันรถเพิ่นให้เฮาอยู่ เออ น้ำมันรถเฮาหาเอาแล้ว วันนี้เอารถเฮาไปเนาะ แต่ว่าให้ผู้ละ 100 ค่าไป เขาผู้ละ 100 แต่ว่าค่าน้ำมันน่ะ เฮาเอา 200
หมดเต็มตัว